สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดูกบนะครับ กบก็เป็นกบที่ผมเลี้ยงในกระชังนะครับ ผมนี่ฮะเป็นกระชังบกแบบนี้ครับผม ก็เพิ่งถ่ายน้ำออกนะครับ เนี่ยก็จะพามาดูกบนะครับ กำลังสวยงามนะครับปกตินะครับ กบเขาจะจำศีลหน้านี้เนาะถ้าเราเลี้ยงในบ่อดินนะครับเขาก็จะอยู่ในดินนะครับ แต่นี่เราเลี้ยงในพลาสติกนะครับ ก็อันนี้เพิ่งถ่ายน้ำออกนะครับนี่ครับเขาก็จะอยู่เป็นกองนี้นะครับผม แบบนี้เลยครับ เหมือนกับเขาจำศีลนะครับ พากันหมอบเรียบนะครับ หรือถ้าให้ดีนะครับ เราเอาทรายมาใส่ก็ได้ เขาจะได้มุดอยู่นะครับ เพราะว่าเขาไม่ค่อยกินอาหารเท่าไหร่นะครับสำหรับกบช่วงนี้นะครับ ดูครับ กำลังสวยงามสีสวยงามนะครับ มีหลายขนาดเลยครับผมนี่ฮะ กบหรือฟล็อกนะครับ กบเลี้ยงนะครับ ผมค่อนข้างที่จะเชื่องนะครับ จับเล่นได้นะครับ ดูฮะ เหมือนเขาจำลองจำศีลนะครับ เพราะว่าเวลาเขาจำศีลนะเขาจะอยู่แบบนี้นะนิ่งๆไปเลยครับ ไม่กินอาหารนะครับ อันนี้ก็เหมือนจำศีลนะครับ คล้ายๆกันเลยนะครับ ดูครับ อันนี้ดูนอนหลับ ปิดตามิดไปเลยนะครับ ดูครับเหมือนตายเลยครับ ปิดตามิดไปเลยนะครับ นี่ครับนิ่งเลยครับ มาดูที่อื่นบ้างนะครับ มาดูฝั่งนี้นะครับ นี่ฮะ เยอะเลยครับ โอ้โหดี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 เต็มเลยครับ อยู่เต็มเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเปิดน้ำใส่นะครับ มาดูฝั่งนี้บ้างนะครับ เนี่ยฝั่งนี้ก็ใส่โฟมไว้นะครับ เขาอยู่ข้างในนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดู ว้าว นี่ฮะ5-6 ตัวครับ นี่ฮะ สีสวยครับ สีสวยมากนะครับ มาดูฝั่งนี้นะครับ มุมนี้ก็มีนะครับผม มาดูมุมนี้นะครับ โอ้นี่นี่นี่นะ เต็มเลยครับ โอ้ดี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 เต็มเลยโอ้ดีนี่นี่ครับเต็มเลยครับท่านผู้ชมครับ เยอะมากนะครับ กบเลี้ยงเองนะครับ เยอะมากเลยนะครับท่านผู้ชมครับ มาดูฝั่งนี้ก็มีครับ เนี่ยด้านนี้ก็มีนะครับ อยู่ทุกมุมเลยครับท่านผู้ชมครับ เนี่ย ฝั่งนี้ก็เยอะเหมือนกันนะครับ เต็มเลยนะครับท่านผู้ชมครับ เนี่ยค่อนข้างเชื่องครับกบ นะครับ ว่าเป็นกบที่เราเลี้ยงเองนะครับ เนี่ยมีหลายรุ่นนะครับ แบบนี้ก็คล้ายๆกบนาเรานะครับ ดูครับ ตรงนี้มันเขียวๆออกเขียวๆนะครับ นี่ครับ มีหลายรุ่นหลายขนาดเลยครับ ตัวใหญ่ก็มีนะอันนี้ก็ตัวใหญ่นะครับ นี่ครับเราจะสังเกตเห็นนะครับไอตัวที่มันกระโดดบ่อยนะครับ เราจะเห็นปากมันถลอกนะครับ เพราะว่ามันไปชนกับตะข่ายนะครับนี่ฮะ ปากไปชนกับตะข่ายนะครับทำให้ปากมันเป็นแผล นะครับ แบบนี้ก็อันตรายนะครับ ต้องดูดีนะครับ อาจจะเป็นโรคเป็นอะไรได้นะครับ ปากเป็นแผลนะครับ เนี่ย อันนี้ก็เลี้ยงเป็นอาหารนะครับ หิวตอนไหนก็ ค่อยมาจับกินนะครับ ดูครับมันนอนนิ่งกันเลยครับ สีสวยนะครับ นี่ฮะ โอ้โอ้กระโดดชนโทรศัพท์แล้วครับท่านผู้ชม นี่ฮะไอ้ข้างล่างก็นอนนิ่งไปเลยครับเหมือนทับกัน ไม่รู้ว่ามีอากาศหายใจหรือเปล่าครับเดี๋ยวจับออกดูครับ ดูครับมันนอนทับกันอยู่นี่นะครับ นอนนิ่งไปเลยครับ เอ้าตัวนี้อยู่ข้างล่างสุดโอ้โหนี่สีสวยนะครับ นี่ฮะดูครับสีนะครับ ก็อันไหนที่ตัวใหญ่นะครับเราก็จะคัดเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับเก็บไว้ นะครับ นี่ครับกบก็จะเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะครับผมก็ ต้องมีน้ำให้เขาเล่นด้วยนะครับ ก็นี่ครับแบบนี้ก็พอดีนะครับ ดูฮะกำลังน่ารักนะครับตัวนี้ฮะ นี่ ค่อนข้างที่ตกใจนะครับ ก็เราก็จะเปลี่ยนน้ำเรื่อยๆนะครับเพราะมันเหม็นนะครับช่วงที่มันเหม็นแล้วก็จะมาเปลี่ยนน้ำนะครับ กระชังแบบนี้ก็ไม่แพงครับเราไปซื้อมานะครับผม ไม่แพงนะครับ เนี่ยแบบนี้ครับส่วนข้างบนผมก็ใช้ตาข่ายนะแบบนี้ครับกัน ใบไม้กันพวกนกกันอะไรเข้ามากินนะครับก็ใส่แบบนี้ไว้นะครับ เพื่อที่จะกันพวก สิ่งมีชีวิตต่างๆนะครับที่จะมาขโมยกบเรานั่นเองนะครับ นี่ครับก็เอามาให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ มาแลกเปลี่ยนกันนะครับผมใครเลี้ยงแบบไหนบ้างนะครับ ก็มาแชร์มาแนะนำกันได้นะครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับผม เดี๋ยวพาไปดูด้านนอกนะครับ เนี่ยด้านนอกก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมก็จะ อยู่ใต้ต้นไผ่นะครับอยู่ข้างล่างต้นไผ่ก็จะร่มอยู่แล้วนะครับเราก็จะเอาในส่วนของ กระชังไว้ด้านล่างนะครับ ส่วนน้ำนะครับที่เราเปลี่ยนนะครับเราก็จะเทออกนะครับไปสู่ด้านนู้นเลย ท่านผู้ชมจะเห็นว่าหญ้ามันเขียวใบเตยก็เขียวนะครับ เป็นใบเตยที่ผมปลูกในสวนไผ่แล้วก็กับไม้ป่านะครับมันจะเขียวสวยนะครับ ก็ตรงนี้ผมปลูกไผ่กิมซุงนะครับได้ ประมาณ2ปีหน่อยๆแล้วก็ไม้ป่า2ปีกว่านะครับตอนนี้ต้นกำลังโตสวยงามนะครับ ต้นกำลังโตสวยงามนะครับ2ปีมีประดู่มีพยุงมียางนา นะครับ3สัญชาตินะครับที่ผมปลูกไว้ตรงนี้นะครับ ก็ไผ่ นะครับ ไผ่มันยังไม่ค่อยมีหน่อเท่าไหร่นะครับเนื่องจากผมยังไม่ ใส่ระบบน้ำนะครับ ต้นไผ่มันก็จะสามารถออกดอกออกหน่อได้นะครับตลอดทั้งปีนะครับสำคัญแค่ต้องมีน้ำนะครับน้ำจำเป็นต่อการที่จะออกหน่อของไผ่ นะครับถ้าให้ดีเราก็วางระบบน้ำนะครับเปิดน้ำให้เขานะครับเขาก็จะออกนะครับ มาดูใบเตยนะครับผมปลูกใบเตยนะครับนี่ฮะมันก็สวยไปของมันนะครับใบเตยก็ไม่ค่อยได้ดูแลเท่าไหร่นะครับ แต่มันก็สวยไปของมันนะครับกับที่เราปลูกไว้แซมนะครับ ร่องตรงกลางนะครับที่มันเปล่าประโยชน์นะครับเราก็ปลูกนะครับ สวนไผ่นะครับ1ไร่ตรงนี้นะครับปลูกประมาณ120 ต้นนะครับ ใน1ไร่นี้เราจะปลูกไม้ป่าด้วยสลับกันครับไม้ป่าก็น่าจะ200-300 ต้นนะครับ แล้วก็มีช่องว่างนะครับที่เราจะปลูกใบเตยนะครับปลูกไว้เลยนะครับ นี่ประโยชน์มีมากมายเลยครับผมส่วนต้นนะครับลำต้นนะผมก็จะตัดแล้วก็เอามาทำคางนะครับปลูกผักปลูกแรงต่างนะครับ ส่วนถ้าใครอยู่ใกล้ตลาดนะครับเขาจะมีแหล่งที่รับซื้อไม้ไผ่นะครับเป็นตันนะอยู่แถวลำดวนก็มีเพิ่งเปิดใหม่นะครับเขาจะรับซื้อไม้ไผ่ทุกชนิดเลย นะครับอาจจะเอาไปเผาฟืนหรือแรงต่างนะครับ ก็ ศึกษาเรียนรู้กันไปนะครับ มาดูไม้ป่านะครับ ผมปลูกไม้ป่าพร้อมกับต้นไผ่นะครับเขาจะ แข่งกันโตเลยครับผมต้นไผ่ก็โตเร็วไม้ป่าก็โตเร็วนะครับ อาจจะ การให้น้ำผมก็ไม่ได้รดน้ำตลอดนะครับเราจะเห็น ต้นยางนานะครับนี่ฮะต้นยางนา2ปีนะครับสูงประมาณ2เมตรนะครับต้นนี้ประมาณ2เมตร ยางนาเขาชอบน้ำนะครับถ้าได้น้ำเยอะเขาจะโตเร็วเลยนะครับ ส่วนข้างหน้าที่เห็นนะครับต้นพยุงนะครับ พยุงนี้จะต่างกับยางนาเลยนะครับยางนาสูงแค่2เมตรแต่พยุงนะครับสูงไป4เมตรแล้วครับ สูงมากครับโตเร็วครับพยุงเขาทนแล้งนะครับ ทนแล้งโตเร็วนะครับพยุง กับประดู่นั่นเองนะครับ ประดู่ก็มีนะครับนี่ก็ต้นประดู่นะครับ นี่ฮะ ก็การปลูกในสวนไผ่นะครับเราต้องสางกิ่งนะครับเพื่อที่จะเปิดแสง นะครับดูข้างบนนะครับเราต้องทำให้มันโปร่งนะครับเพื่อที่จะไม้ป่าเรามันจะได้ โตเร็วๆนะครับมันจะได้ยืดไปข้างบนนะครับ อาจจะทำให้ต้นสวยนั่นเองนะครับแต่ถ้าเราปล่อยไผ่ให้มันรกรุงรังนะครับมันก็จะมีปัญหาคือต้นไม้ป่าเราไม่สวยนั่นเองนะครับ ดูฮะ มาดูต้นประดู่นี่ครับผม ต้นประดู่นี้ค่อนข้างใหญ่นะครับ2 ปีเหมือนกันครับ เนี่ยดูครับเดี๋ยวผมจะกำให้ดูนะครับสูงจากพื้นมาประมาณเมตรหนึ่งนะครับเนี่ยผมกำไม่รอบนะครับเห็นไหมครับ ยังเหลือประมาณ2 นิ้วนะครับกำไม่รอบเลยเห็นไหมครับต้นใหญ่มากนะครับใหญ่มากเลยนะครับ ถ้าจับสูงประมาณ2 เมตรนะครับ2 เมตรเนี่ยฮะ2 เมตรก็ยังไม่รอบเลยครับมือผมนะครับ นี่ครับต้นใหญ่มากนะครับ แล้วก็สูงด้วยเนี่ยสูงไปจะ5 เมตรแล้วครับ ต้นประดู่นะครับโตเร็วครับผม บางต้นเจอดินสมบูรณ์นะครับก็โตเร็วนะครับ เนี่ยนี่ยางนานะครับยางนาต้นนี้ก็จะโตหน่อยนะครับยางนานี่ก็2 เมตร 50นะครับ นี่ฮะ เขาก็จะแข่งกันโตนะครับ มาดูต้นนี้ต้นพยุงนะครับต้นพยุงนี้ค่อนข้างใหญ่มากเลยนะครับถ้าดูโคนนะครับ ดูโคนนี้ก็นะครับ2 คืบมาโอบนะครับก็ไม่หมดครับยังเหลือครับผมใหญ่นะครับ มาดูมันจะแยกออกเป็น2ง่ามนะมาจับดูประมาณสูงประมาณเมตรหนึ่งนะครับเท่ายางนาเท่าพยุงเมื่อกี้เลยครับผม นี่ครับ ไม่พ้นเลยนะครับ ใหญ่นะครับต้นค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ ถ้าเราดูแลใส่ปุ๋ยดีก็ ดีกว่านี้ครับผม แต่พอมันโตได้ขนาดนี้เราไม่ต้องดูแลนะครับไม่ต้องไปดูแลอะไรมันนะครับ ก็ปล่อยธรรมชาติได้นะครับตรงนี้นะครับผมจะ ทำการตัดแต่งกิ่งใบไผ่ต้นไผ่กิ่งต่างๆครับเสร็จแล้วตัว กิ่งผมยังไม่ลากออกนะครับผมจะเก็บไว้ก่อนนะครับเก็บไว้เพื่อให้ใบมันร่วงนั่นเองให้ใบร่วงแล้วเราค่อยเอากิ่งไปทิ้งนะครับมันจะได้เป็นปุ๋ย ในการที่จะ ให้กับต้นไผ่ต้นไม้ป่าของเราอย่างดีนะครับโดยที่เราไม่จำเป็นต้องไปใส่เคมีก็ได้ผมปลูกผมไม่ใส่เคมีนะครับผมจะใส่ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกแต่นานๆทีนะครับไม่ค่อยได้ใส่นะครับก็จะเน้นธรรมชาติให้ต้นไม้ดูแลกันเองนะครับพอเราปลูกไม้ป่าเราไม่ต้องไปเร่งอะไรอยู่แล้วนะครับ ดูฮะ สวยนะครับ เหมือนผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยได้เข้ามาประมาณสักเดือนหนึ่งนะครับแต่เราก็เห็นความแตกต่างนะครับต้นมันตรงสวยเป็นแถว นะครับ อีกประมาณ10 ปีข้างหน้าก็น่าจะโตสวยงามน่าดูนะครับตอนนี้ก็จะเป็นร่มนะครับในการที่จะมานั่งพักผ่อนนะครับมานั่งเล่น ได้เหมือนกันนะครับเวลาร้อนๆนะครับก็มานั่งเล่นนะครับ พักผ่อนคลายนั่นเองนะครับ นี่ฮะต้นไผ่ผมก็จะปลูกระหว่างต้นนะครับระหว่างต้นอยู่ที่2 เมตรนะครับส่วนระหว่างแถวนะครับแถวนี้ไปแถวนู้นนะครับอยู่ที่6 เมตรนะครับผมต้องการ6 เมตร เพื่อที่จะปลูกไม้ป่านะครับส่วนไม้ป่านะผมก็จะห่างต้นไผ่เมตร50นะครับ ด้านนู้นก็เมตร50แล้วก็จะเหลือตรงกลางนี้3 เมตรนะครับเพื่อไว้ทางเดินนะครับทีนี้ก็เลย <coughs> คิดว่าไม่ปล่อยให้ว่างเปล่าก็เลยปลูกใบเตยนะครับสลับไปเลยนะครับ ก็ส่วนหญ้าผมก็ปล่อยอย่างนี้แหละครับหญ้ามันหน้าแล้งนะครับมัน นะครับเราต้องปล่อยไว้เพื่อที่จะควบคุมความชื้นนั่นเองนะครับ เราจะยังไม่ตัดนะครับจะเก็บไว้นะครับ นี่นะครับผมสวนเกษตรนะครับ ก็อยู่ที่ความชอบแต่ละคนนะครับไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ แล้วแต่ใครจะชอบนะครับชอบสิ่งไหนก็ทำสิ่งนั้น นะครับ ต่อพื้นที่ตรงนี้นะครับ3 ไร่นะครับ พื้นที่แรกที่เห็นตรงนี้นะครับก็จะปลูกไผ่นะครับปลูกไม้ป่า ปลูกเตยนะครับก็จะมีเลี้ยงกบนะครับ อันนี้จะเป็น1 ไร่แรกนะครับ <coughs> แล้วก็ จะมีคลองไส้ไก่อยู่นี่หนึ่งนะครับตัวนี้ คลองไส้ไก่เก็บน้ำนะครับเลี้ยงปลาไว้ด้วยครับผม แล้วมาดูต่อไปนะครับก็จะไร่ที่2นะครับก็จะเป็นโคกหนองนานะครับอันนี้เป็นของงบขุดฟรีนะครับไม่เสียตังค์นะครับ นี่ฮะก็จะขุดสระนะครับแบบนี้ครับ น้ำเพียงพอนะครับ แล้วก็มีคลองไส้ไก่นะอันนี้ก็จะเป็น ที่พักผ่อนนะครับสร้างไว้เล็กๆน้อยๆนะครับ ส่วนด้านข้างก็จะปลูกทุกอย่างนะครับ นี่ฮะไม้ป่าไม้ผลพืชผักต่างๆนะครับ มีกล้วย นะครับเป็นพี่เลี้ยงมีสาคู นะฮะมีไม้ป่าก็แซมไว้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นกิ่งต้นไผ่นะครับที่ผมสางออกนะครับเราจะเอาทำเป็นคางนะครับ ทำเป็นคางในการที่จะปลูก นะครับ พวกบวบต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบวบ นะครับ ที่เราปลูกบวบเหลี่ยมนะครับ ก็ดินมันยังไม่ดีครับ มันยังไม่สมบูรณ์นะครับ ก็ปลูกไว้หลายอย่างนะครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านนู้นนะครับ ครับสลับด้านนี้ก็จะ มาดูแปลงผักนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแปลงผักผมนะครับ ก็จะมีมะเขือเปราะนะครับ กลุ่มนี้นะครับ ส่วนข้างบนนี้จะเป็นเสาวรสนะครับ ปลูกประมาณ 6-7 ต้นนะครับ ให้มันขึ้นข้างบนนะครับ ส่วนด้านล่าง <coughs> ก็จะมีทุกอย่างนะครับ ก็จะมีพริก มีส้มโอ มีมะละกอ มีกล้วยนะครับ ผักชีฝรั่ง มะละกอตอนนี้ก็มีนะครับ สาคูฝรั่ง อันนี้จะเป็นสาคูฝรั่งใบแดงๆนะครับ ลายๆสวยนะครับ เป็นพืชที่หายากต้องอนุรักษ์ไว้นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นหญ้าหวานอิสราเอลนะครับ เป็นหญ้าที่ใช้แทนความหวานนะครับ ก็จะใช้ใบนะครับนี่ฮะใบตัวนี้เรากินแล้วมันจะให้ความหวานนะครับ ก็สามารถที่จะเอาไปตากให้ความหวานแทนน้ำตาลได้เลยนะครับ นี่มะเขือก็กำลังออกดอกเลยครับมะเขือเปราะนะครับ เพิ่งห่มฟางนะครับ ผมเพิ่งมีเวลาก็จะมาห่มฟางไว้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นต้นขิงนะครับ ปลูกไว้จุ่มหนึ่ง ตัวนี้ก็เป็นพริกนะครับ แล้วก็ปลูกนี่ครับผมสลับผสมผสานไปเลยนะครับ ก็จะมี กล้วยเป็นพืชหลักเลยนะครับในการปลูกนะครับ สระนี้ก็มี2บ่อนะนี่บ่อใหญ่ ลึกประมาณ6เมตร ฝั่งนู้นเป็นบ่อที่2นะครับ ลึก4เมตรแล้วก็เชื่อมต่อหากันนะครับ น้ำจำเป็นครับ บางคนกลัวเสียสระนะครับ กลัวเสียที่นานะครับ ฉะนั้นเราไม่ต้องเสียดายนะครับ เพราะว่ามันจำเป็นมากนะครับสำหรับการทำเกษตรนะครับ ก็เอามาให้ชมมาแลกเปลี่ยนกันนะครับผม สำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาชมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งช่องเกษตรเมืองช้างนะครับผมก็ลากันไปเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ